สวัสดีครับ อร่อยเลิศกับคุณหรีดในสัปดาห์ที่ สาม อาหารไทยวันนี้ พามาที่ร้านข้าวผัดปูเมืองทองหนึ่งสาขาวัชรพลแห่งนี้ครับ ที่นี่จำง่ายครับ เพราะพนักงานจะสวมหมวกและเอี้ยมสีแดงเป็นสัญลักษณ์ครับสำหรับร้านที่เน้นเมนูผัดผัดแบบนี้ ความสะอาดคือสิ่งที่ทางร้านให้ความสำคัญ ว่าต้องสะอาดและหอมสดชื่นด้วย แน่นอนครับ ชื่อร้านคือสิ่งที่การันตีว่าเมนูข้าวผัดปูของเขานั้นไม่ธรรมดาแน่นอน ข้าวหอมหอมเม็ดเด้งๆ เนื้อปูสดชิ้นโตๆ รสชาติกลมกล่อมจนลืมเคี้ยวนั้น ครองใจผู้ที่ได้ลิ้มลองมาแล้วนับไม่ถ้วนเลยครับ รับประกันด้วยปริมาณข้าวสารที่หุงถึง สองร้อยสี่สิบ กิโลกรัมต่อวัน แต่เมนูเด็ดวันนี้ทางร้านจะนำเมนูใดมาแนะนำเพื่อตอกย้ำความอร่อยเลิศ กูรูอาหารคุณหรีด รพีพันธ์รออยู่แล้วล่ะครับ
ค่ะและขณะนี้นะคะ reed ยืนอยู่ที่ร้านข้าวผัดปูเมืองทองหนึ่งคุณสมบูรณ์ปิยทัพทิมจาก สิบสอง ปีนะคะ รถเข็นวันนี้กี่สาขาแล้วสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับ
กี่สาขาคะ
ห้าสาขาครับ
ห้าสาขาและสาขาตรงนี้เรียกว่า
เอ่อสาขาวัชรพล
สาขาวัชรพลเพิ่งเปิดสดๆร้อนๆเลย เพียงแค่ขายข้าวผัดปูห้าสาขาคนเยอะขนาดนี้ เป็นเพราะข้าวผัดปูเด็ดยังไง
เริ่มตั้งแต่ข้าวเป็นข้าวที่เกรดส่งนอก
อ่า ค่ะ
หุงไม่แฉะปูนี่ก็คือปูที่มาจากใต้เป็นปูน้ำลึก นะฮะและเป็นปูก้อน
ค่ะ ค่ะค่ะ
ที่นี่เราผัดเราใช้น้ำมันกับเนย
อืม
แล้วผัดด้วยไฟแรง
ค่ะ
แล้วผัดหนึ่งต่อหนึ่ง
เพราะอะไรทำไมไม่ทำมันทีเดียวห้าจานเลย
เวลาผัดข้าวลงไปถ้าผัดเยอะๆข้าวเนี่ยจะโดนกระทะได้ไม่ทุกเม็ดนะฮะแต่ถ้าผัดหนึ่งต่อหนึ่งนี่ก็คือข้าวจะโดนกระทะและข้าวก็จะหอม
ค่ะ อ๋อ ที่นี่มีอะไรอีกคะพี่
มีกระเพาะปลาน้ำแดงน้ำที่ทำที่จะเป็นน้ำซุปที่ทำกับหูฉลามแต่แทนที่จะใส่หูฉลามเราใส่กระเพาะปลาลงไป
โอ้ ใช้กระเพาะปลาจริงเมนูที่สามค่ะ
สุกี้แห้ง
เด็ดยังไงคะจานนี้
อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มรุ่นดั้งเดิมส่วนผสมเฉพาะของน้ำจิ้มอย่างเดียวก็สิบกว่าชนิด
เมื่อกี้เข้าไปดมมาแล้วหอมมากเอาละค่ะเมนูสุดท้าย
กุ้งอบวุ้นเส้นฮะที่นี่เราจะทำน้ำซุปแล้วพอน้ำเดือดเสร็จปั๊บเราก็จะใส่วุ้นเส้นลงไปเลย
อ๋อ ค่ะ
แล้วก็ให้แห้งคาหม้อเลยวุ้นเส้นตัวเขาจะหอมก้นหม้อเขาจะไหม้แบบหอมๆ
ค่ะ ไม่ใช่อร่อยธรรมดาเลยค่ะอร่อยเลิศค่ะ
เลิศ
ชักอยากจะลิ้มลองความอร่อยกันแล้วใช่ไหมล่ะครับ เชิญมาได้ที่ร้านข้าวผัดปูเมืองทองหนึ่ง ตั้งอยู่ที่ถนนสุขาภิบาล ห้า วัชรพล ตรงข้ามเคหะอเงิน ครับ อาหารรสชาติอร่อย สดสะอาดได้มาตรฐานของคุณหรีดและพิพันธ์แบบนี้